แม้บุคคลจะแต่งตัวแบบใดก็ตาม แต่ก็เป็นผู้สงบฝึกตนได้ เป็นผู้แน่นอนประพฤติพรหมจรรย์ละเว้นการเบียดเบียนสรรพสัตว์ประพฤติสม่ำเสมอ ควรเรียกบุคคลเช่นนั้นว่า สมณะ พราหมณ์ หรือภิกษุก็ได้ อีกครั้งนะ แม้บุคคลจะแต่งตัวแบบใดก็ตาม ถ้าเขาเป็นผู้สงบฝึกตนได้ เป็นผู้แน่นอนประพฤติพรหมจรรย์ละเว้นการเบียดเบียนสรรพสัตว์ประพฤติสม่ำเสมอ ควรเรียกบุคคลเช่นนั้นว่า พราหมณ์ สมณะ หรือภิกษุก็ได้
เมื่อจะกล่าวถึงศรัทธาความเชื่อ ในสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ส่วนใหญ่มันก็จะมีชุดศรัทธา การปลูกฝัง ความเชื่อต่างๆ ที่ทำให้เรา มีแรงผลักดันในการที่จะนับถือบูชานู่นนั่นนี่ก็สุดแท้แต่ แต่ทั้งนี้เนี่ย ความเชื่อในข้อวัดปฏิบัติของตนเองไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ตนเองนับถือบูชา ก็สุดแท้แต่ แต่ต้องมีความเชื่อที่ ปลูกฝังลงไปในลักษณะของความถูกต้องดีงามไปด้วย ในความเชื่อของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะบ่งชัดไปถึงความเชื่อที่ประกอบไปด้วยปัญญา หมวดไหนก็แล้วแต่ที่มีศรัทธาเนี่ยก็มักจะมีปัญญาประกอบด้วยเสมอ ก็มีหลายต่อหลายคนนะพยายามที่อยากจะเอาความเชื่อโดดๆเนี่ยมาเป็นแรงขับในการที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมีความมั่นหมายว่าอันนี้แหละเป็นความเชื่อที่แน่นอน ทั้งนี้เนี่ยความเชื่อที่จะนำพาให้เราเห็นผล ในตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบเหมือนกัน นั่นก็คือกายวาจาจิต แต่ถามว่าเราจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าสามองค์ประกอบเนี่ยมันมีความชัดเจนมากน้อยขนาดนั้น บางทีก็ได้แค่การไหว้ก็คือได้แค่ทางกาย บางคนก็ได้แค่การ นับถือระลึกถึงทางจิตทางใจ บางคนก็ได้ด้วยการพูดคุยการสนทนาการพูดให้ เชื่อชักให้นำทำให้ศรัทธาอะไรอย่างเนี้ยเป็นต้นนะนะ ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาใจก็ตามบางคนเนี่ยถ้าครบทั้งสามแบบแล้วก็มีความสมบูรณ์ในชุดศรัทธา มันก็จะนำพาให้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่ามี ความเชื่อที่มีองค์ประกอบที่ชัดเจน ไม่ได้เป็นไปเพื่อความหลงงมงายแต่อย่างใด อันนี้ก็ต้องดูองค์ประกอบของความเป็นปัญญาด้วยว่าจะนำพาให้เขาเนี่ยไปถึงแสงสว่างได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะ หลายคนนะที่เป็นคนที่รู้จักก็ดีเป็นที่นับถือศรัทธากันเป็นครูเป็นอาจารย์ก็สุดแท้แต่เนี่ย ก็มักจะมีข้อกังขาและก็สงสัยในตัวตน โดยเฉพาะเวลาที่เราจะไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเอาศรัทธาเป็นตัวประเคน เพราะเราเชื่อว่าความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะห้ามใครได้ หากแต่ใจที่มันจะเชื่อ เสียแล้วเนี่ยเหตุผลต่อให้ มันมีน้ำหนักหรือวันแน่นแฟ้นแค่ไหนก็ตามแต่ มันก็ยังเป็นรองอยู่เดิมมันก็เป็นเรื่องรอง ทั้งนี้เนี่ยด้วยเหตุปัจจัยที่เขามี องค์ความรู้เท่านั้นเขาไม่ได้มาศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องการปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ไปดังข้อมูลต่างๆที่เขาได้เขาก็ได้เพียงแค่ผิวเผิน ไม่สามารถที่จะไปการันตีได้อย่างชัดเจน ดังนั้นก็อยากให้เราเนี่ยได้ มี วิชาคือองค์ความรู้ที่ถูกต้องดีงามไม่ว่าจากการศึกษาเองไม่ว่าจากการไปฟังครูบาอาจารย์เป็นคนพร่ำสอนก็ตามแต่ เราก็ควรที่จะมุ่งเน้นด้วยการฝึกฝนอบรมตนเองไปด้วยแม้นเราจะเป็นคนฟัง คนโน้นคนนี้มาฟังธรรมฟังครูบาอาจารย์หลายศาสตร์หลายแขนงมาสุดแท้แต่แต่ถ้าไม่นำมาประพฤติปฏิบัติไอ้สิ่งที่ฟังมาก็เปล่าประโยชน์ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพระใบลานเปล่านะ อันนี้ก็ นี่แหละหลักการเหตุผลที่อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับว่าเราไม่ว่าจะ แต่งเนื้อแต่งตัวแบบไหนมีรูปทรงอย่างไร ถ้าความประพฤติปฏิบัติของเรามันสอดคล้องกับหลักคำสอนเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับภิกษุ ไม่ได้ต่างอะไรกับสมณะไม่ได้ต่างอะไรกับนักพรตผู้ถือวัดปฏิบัติธรรม นะ เอาแค่เนี้ยพอละ